คุณยังอยู่กับฝนและ Nine Entertain Night Live นะคะ กลับมาช่วงนี้ได้เวลาของลึกแต่ไม่ลับค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกนะคะ เรื่องการทำเสื้อผ้าของภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์กันค่ะ
ชีวิตของราชินีลูกทุ่งถูกหยิบมาสร้างเป็นภาพยนตร์พุ่มพวงดวงจันทร์กำกับโดยออสบัณฑิตทองดี ที่มุ่งนำเสนอความสำเร็จของราชินีลูกทุ่ง และเพื่อให้หนังสมจริง ทีมงานจึงต้องค้นคว้าหาข้อมูลกันอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะเสื้อผ้าหน้าผม ที่จะเติมเต็มให้เป่าเปาวลีพรพิมลนักร้องลูกทุ่งเลือดใหม่สวมบทเป็นพุ่มพวงได้อย่างสมจริง เอกสิทธิ์มีประเสริฐสกุลผู้คลุกคลีในวงการออกแบบเสื้อผ้าให้ภาพยนตร์มานานนับสิบปี ซึ่งได้รับมอบหมายงานสำคัญชิ้นนี้เผยว่าเป็นงานหนักและท้าทายไม่น้อย เพราะต้องค้นคว้าทั้งจากหนังสืออินเทอร์เน็ต และข้อมูลจากวัดทับกระดานสุพรรณบุรี เพื่อรวบรวมชุดนักร้องและชุดหางเครื่องของพุ่มพวง มาเป็นต้นแบบในการสร้างผลงาน ซึ่งเมื่อยิ่งทำงานเชิงลึกเท่าไหร่ ก็ยิ่งค้นพบความมหัศจรรย์ของนักออกแบบเสื้อผ้าของพุ่มพวงที่สร้างงานได้ล้ำสมัยเกินนักร้องลูกทุ่งคนอื่นๆในยุคนั้น
แต่ชุดพี่พึ่งแบบ โอ้โหมันมันล้ำมากพี่ ยิ่งทำไปยิ่งรู้สึกว่า โอ้โหแบบ เลดี้กาก้าวันนี้เลยนี่ มีชุดหนึ่งครับ ตกใจมาก คล้ายมากมาดอนน่าพี่ พี่ถ้าพี่ตามเป็นชุด Take a Bow Like a Virgin อย่างเงี้ยฮะ